ลำบ่มเมียบ่นครับสวายตัวเบลเลอร์เลยครับรอดูว่ากิโลครับ นะครับตัวใหญ่มาก นี่ครับ ประตูน้ำบ่อฝรั่งครับใหญ่มากโอ้โหต้องขึ้นตัวเบลเลอร์เลยแต่ตัวนี้จะเอาขึ้นยังไงครับไม่มีที่ตัก ดูครับโอ้โหขาวจั๊วเลย ขาวจั๊วเลย ดูดิ
ดูขาว
ขาวจั๊วเลยนี่คนวัดครับ
ดูดิมันหมดแรงแล้วพี่ก๊อฟ
นี่ครับโอ้โห ลำบนเมียบน ใหญ่มาก ลำบ่มเมียบน คือใหญ่มากเลยอะอาหารพี่เขานี่สุดจัดเลยจริงๆนะตะกร้อเนี่ย ไม่ใช่ตะขอเดียวนะไงเอาขึ้นง่ายหน่อยคือเป็นตะกร้อนี่แหละ อุ้ยนิ้วปิดนิ้วบังกล้อง <laughs> สอรี่ แจ่มมากอะรอดูตัว เดี๋ยวรอดูตัวกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยว
อุ้ย มันไม่มือ
ตัวไหนตัวเมื่อกี้ตัวอะไร
ตัวอะไร
โจ๊กเกอร์
เบอร์เกอร์ สุดยอดอะ แค่ลุ้นตัวนี้กันยาวๆครับนี่ครับแค่ลุ้นตัวนี้กันก็สุดๆแล้ว
มันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
โอ้โหดูนะดูตัว โอ้โหดูตัวโอ้โห เนี่ยลำบ่งเมียบ่นเนี่ยไหมยังอยู่ตะกร้ออยู่เลยนะ
พี่ก๊อฟเป็นคนพี่ก๊อฟ
โอเค เล็กถ่ายแนวนอน
จับ
ถ่ายแนวนอนนะ ลองตัว จับให้
พี่ก๊อฟหมุนนะ
เขาเหนื่อยแล้วไง เขาเริ่มเหนื่อยแล้วเรียกดูถ่ายตัวเขา ถ่ายพี่ด้วย สุดยอดเยี่ยมสุดยอดเลยเหยื่อสุดยอดพี่โยสุดยอดพี่เหยื่อพี่อะ เลยสุดยอดพี่โยเต็มปากพี่
ขึ้นมาเสียดีๆ นะ มันเห็นเธออะมึงไง
โอ้ มันดึงลงมาอีกแล้วมันดึงลงมาอีก แป๊บนึงนะจะหมุนมาขึ้นมาแล้วนะ โอเค ใจเย็นนะ แป๊บนึงมันไม่ยอมว่ะ โอ้โหใจเย็นนะ อย่าติดสายไฟสิ อ่ะ ปุ๊บ ได้ไหม
มันน่าจะลื่นมากอ่ะ
โอเค โยนรอดเข้ามาเลย โอเคล็อกไว้ครับต่อ อ่ะครับถ่ายตัวไว้เลยเดี๋ยวเอามือขึ้นก่อน โอเค ไม่เข้ามาปลดเบ็ดมันเลย โหเหยื่อพี่เขาเดือดจังอะ ระวังหล่นนะ โอเค เอาสาวสั่น
พี่ก๊อฟจับไปก่อน
ปลดตะกร้อ
ไม่ต้อง
ปลดเลยเนี่ย อ่ะโอเค ไปนู่นเลย เนี่ยมา หนึ่งสองไป ไปนู่นไปสว่างสว่าง สุดยอดไหมล่ะนี่แหละเหยื่อพี่โย ลำโบ่มเมียบ่น <laughs> กระสอบเราอยู่หรือเปล่าสะดง กระสอบไม่อยู่เอาไงอะ
อยู่ในตะกร้าไงอยู่ในอันนั้นไง ในรถอ่ะ
ในรถไม่มีแล้วนะ โอ้อยู่นี่ก่อนครับ เอาไปเลย สุดยอด สุดยอดพี่โยสุดยอด เยี่ยมไป